สวัสดีครับ วันนี้ครับมาตกหมึกกับไต๋เป้ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากสักสองเดือนได้ พอดีติดงาน ก็ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวลองมาชมผลงานดูครับ
อนุญาตลอกกันบ้านนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้โหแต่ละดอก โอ้ห้องรอเลย
ห่างหายไปสองเดือน มีตามไหม
ไม่มีโอ้ยดูตัวดิ
มันใหญ่จังวะพี่
โอ้ยเฮีย ไปอยู่ไหนมา
โอ้ มันอยู่มานานแล้วมั้ง
โอ้เจ้าตัวเออ เดี๋ยวอย่าอย่าเล็ง
นิดเดียวเองอ่ะ จบ โอ้ย โอ้โหติดสวิงอีก
โอ้ตัวที่สองครับเนี่ย หมึกซอกไต๋เป้ เฮ้ยวันนี้ผมมา ห่างหายไปสองเดือน
ตัวตึงๆทั้งนั้น
มีตามปะ
โอ้ย โอ้โห
หมึกแถวหน้า
ทุกตัวต้องโดนตัดอ่ะยกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
อุ้ย ยังไม่ยอม สุดยอด ดูหมึกแถวหน้า
แต่ละตัวเขา
อ่า
โดน
เฮ้ยโดนแล้วแหละ
หมดเว้ยรอดแล้ว
หมึกใช่ไหม มาแล้ว
อิบลาน
อ๋อถ่ายด้วยดิ
แล้ว ใหญ่แน่
โอ้ย
ครับ
ดูสักหน่อย
ดำตื้น
โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ผมไม่ได้มาเล่นๆนะคนนี้ ผมไม่มาเล่นๆ
ดำตื้น เลย
โอ้โหดูไซส์ไซส์
นี่จัดการเอง
แต่มันมันมันจ้องมาทางนี้ดิ
อ้าวปลากัดปลา
ไป
ปลาเอ้า อ๋อ
โอ้โห
ดู มันเริ่ม ง่า
เฮ้ยทำไมเขาเหวี่ยงทางไหนก็โดนวะคุณเนี่ย ผมจะไม่ยอมแล้วนะ
กินตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
อะไรของพี่วะ พี่เสี้ยนจริงผมยอม
เสีย เสียจริง
ก็เลยว่าเขาเหวี่ยงซ้ายก็โดนเหวี่ยงขวาก็โดนไอ้เราก็เหวี่ยงตามไปเถอะ
ทางไหนไปทางไหนทางนี้
ใช่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันดึงงั้นน่ะ
เฮ้ย
มันหมึกหรือปลาเนี่ย โอ้โห
ไปซะตกใจเลยอะ
โอ้โห สังเกตสังเกตคันไหลโอ้โห
โอ้ยลอยน้ำมาแล้ว
พี่เอารถถังมาวะเนี่ย มัน
มันกินตั้งแต่ทีแรกก็นะแต่ ผมมันนึกว่ามันติดหินผมเลยเขย่าเขย่าอีกสองทีต้องซ้ำเลย
โหตัวใหญ่ว่ะ ใหญ่ใหญ่
โอ้ยใหญ่จริง
ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ใหญ่จัด
โอ้เป็นโลตัวเนี้ย
โอ้โห
อือหือดูอันนี้
ดูพี่นัทโอ้โหดู ดูคันไป มาแล้ว
โอ้ยเป็นโลพี่
โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อเช้าอีกอะ <laughs> ใหญ่จริง สวิงอยู่ไหนเออ
ขาดอีกมั้งเนี่ยหนวด
อือหือ
ขอหนึ่งลูกเท่ๆเลย
สักรูปไหมไต่ สักรูปไหมขนาดนี้เนี่ย โหพี่นัทดูนี่
โอ้
เดี๋ยวผม ใหญ่มากพี่นัทอัดไม่ต้องกลัวเจ็บเลย
นะลอยขึ้นมาแล้ว
อัดเลยอัดเร็วๆเลยเป็นไอ้กุด
ไม่ใช่ไอ้สาวตุ๊กแก
อ่า
ต้องกินเต็มปากเลย รู้เรื่องนะยกทีเดียวเลยหนึ่งสองสามจะหลุดแล้ว ตัวแรก
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
ผมว่าหนีไม่พ้นป่าจริง
โอ้ไต่ก็โดน
มันว่างแล้ว อย่างนะ โอ้โหแต่ละตัวครับวันนี้
นี่โหดีที่เป็นน้ำเปล่านะ
ตรงนี้กันเหรอ
ไต่มาแล้วไต่ตึงเป๊ะ
ตัวน้อยตัวน้อย
พี่นัทตามพี่นัท
ตัวเล็กวันนี้
อืม ได้อยู่
โดนเหรอ
<laughs> ทิ้งไม่เฉย
ตายต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ อือหือ
ตัวน้อยตัวน้อยเอาไว้ก่อน
มาอย่ายิงใส่เรา
ตกอะไรมันง่ายได้อะไรมั้ยฮะ
อ้าว
เอา
<laughs>
ไม่น่าเจ้าเลย
ง่ายได้ก็หลุดง่ายได้แล้วกัน
เฮ้ยจับว่าจับว่าเดี๋ยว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 
จับเหรอ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เราลอยข้ามมือ ดึงดึงดึง นี่ไง
นั่นไงโอ้โหดู จับ
ตามตามตามนิ่งนิ่ง
จับ จับง่ายได้ปั๊บเดียวแม่งปล่อยเลย มาแล้วมาแล้ว อือหือไซส์ ไม่ได้นะ อ่า
โดนมาแล้วพี่ประกอบเป็ดเร็วๆดิ เดี๋ยวหลังกูไม่มากับมึงแล้ว มึงแม่งตกกันสองคน แม่เมื่อกี้เราคล่อมกันอยู่ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ปึ๊บ ใสสวยเหมือนเดิม
โดนแล้วโดน
โอ
จับปึ๊บเลย้ใช่ไหม
ยแล้วทีเว้ย
โอ้มันชุบเลยนะสู้
เออ
อย่ามันเสียงก็ตัว
ตั้งสังเกตรอมึงอยู่ตั้งนานมึงจับแบบไหน
โอ้ย
มาแล้วนะ
รอมาทั้งวันนี่ เฮ้ยใหญ่อยู่ โอ้ยต้องต้องช้อนแล้วโอ้
โอ้
ย
ยหลัง โอ้ยปล่อยื
อ ม สักทีเว้ย
ปล่อยพิษ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ โอ้โห
โอ้ย ถ่ายโทฟี่เลย
หายไหมพี่นัท โอ้โห
โอ้ยที่มันกระชากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูแน่ตรงที่ดำๆเลยที่ไปน่ะ
นี่ยกมาฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้
อะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา
ยกเลย
ยกเลยยกยกยกเลย
ยก
จะโดนนะมันจะ
แล้วไม้ผม
เออไปโดน
พ่นโดนนะพี่
หงายขึ้น มันละ
เฮ้ยอย่างหวะ
พี่นัดมาวะมายกฝั่งนี้เลยมา
หนึ่งสอง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกเลย ยกเลยพี่อย่าไปอย่างนั้น
ยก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 
เออยกแล้วยกเลย
ผมเนี่ยควรลำบากพวกพี่แล้ว
ไม่ต้องกลัว ลำบากแน่นอน นี่ standby รอเขาบอก กูรอซ้ำอย่างเดียวมีพวกกูซ้ำแน่
เรียกไอ้คนนี้สายเสียพี่ ไอ้คนนี้สายเสีย
ตกหมึกมันต้องอย่างนี้อ่ะพี่ มันมันเป็นกลุ่มอ่ะ เวลาเจอทีมันไม่ได้อยู่ตัวเดียว เราต้องคอยซ้ำคอยขยี้กันเนี่ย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 เห็นไหม
เอามา เฮ้ยหนวดเดียว
โอ้กูจำซะ
หนวดเดียวอ่ะ
อือหือ
กล้องกูกลายเป็นไอ้ดำเลย
เวลาเราเราเช็คว่าอย่างสมมติว่าเราเจอเสร็จใช่ป่ะเราลองเช็คเนี่ยดึงสายอย่างเงี้ย ถ้ามันตึกตึกตึกเสร็จก็สวนเลยอ่าเหมือนเช็คเช็คสายอะ ถ้าเป็นตัวเล็กๆอะมันชอบจะเป็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ยไม่เล็กนะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่
อืมคุยกับอาจารย์นู่นอืมอาจารย์อยู่ในห้อง อ้าวนึกว่าหินไว้
อย่ามาเล่นๆนะ อย่ามาเล่นๆเอาพี่เลยนะพี่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยยก ยก ไม่น่าพี่พี่นัทตอนยกอะยกแบบลอยๆไปก่อนเออยกค้างไว้
ยกค้างไว้ยกค้างไว้ อย่าให้มันกระแทกอะไร
พอกระแทกแล้วมันจะ
มันจะพ่นไง
พ่น
มาครับมาแล้วปลาหมึก
เบรกประมาณนี้แหละ
มาแล้ว
หมึกตัวมันเล็กมันไม่ต้องไปตึงมาก
ของผมมันยิงแล้วมันก็ไปอ่ะ
นี่ มันจะพ่นๆนะ
ไม่ยกยกลอยเฉยๆยกยกยก
ไม่พ่น ผู้เชื่อผมหนึ่งสองสามยกยกก็ค้างไว้อ่าแค่นั้นเอง
อ่า
เห็นไหมเราต้องปฏิบัติกับมันด้วยความยำเกรง
แพ้ครับ จะทำยังไง
หลอกไต เจอไตหลอกก็ให้
ใครกันแน่
เรียบร้อย <laughs>
มึงหลอกใครกันแน่ เดี๋ยวเสือมึงอีกตัว แต่ไม่จับ นี่ไงตัวใหญ่นี่ไงตัวใหญ่
หมกอยู่แถวนี้เองเหรอ
เงี้ยว
อย่าไปแซวเขา
นี่ไง ตั้งแต่เอาตรงนี้เองเลย
สองต่อเขาหลังทีนะ
เนี่ยตรงเนี้ย อือหืออือหืออือหือยิงอือหืออือหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเต็มเครื่องเลยควันขึ้นเลย
เรียบร้อย <laughs> ดู
ดูไอ้เปื่อยผมเละเลย
โอ้โห
เปื่อยเปื่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เครื่องขวดน้ำลอยๆอยู่
เฮ้ย ตัวเดียวตัวเดียวไม่ตาม จะใช้ได้อยู่นะ อือหือดู ใหญ่อยู่นะ
อืมไอ้เปื่อยอีกแล้ว
อืมหมึกแถวหน้านะ
อืมไอ้เปื่อยอีกแล้วครับ หน้าเรือหน้าเรือ
หมึกแถวหน้า
เลย นี่ไงใหญ่ด้วย
โอ้ย ดูพี่นัทมันมีตามอ่ะ ถ้าตามไม่เตรียมเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยพี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆรอปลายคันกดลงไปแล้วค่อยซ้ำแล้วค่อยสับ
เฮ้ยโอ้โห แสดงมีตัวตามมาเนี่ยไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยสองตัวคู่ครับโอ้ยโหลนึง
โอ้ยตาย
นี่นะ โหลนึง
ทำไมมันใหญ่จัง
ผมผมไม่ใหญ่ว่ะ แต่ผมมันหนวดเดียวอ่ะพี่
เฮ้ยหนวดเดี๋ยวค่อยๆจูงมาไว้ข้างหลัง
นี่ครับดูตัวนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูไซส์
นี่หมึกศอกใสห่มึกศอกแถวหน้า
นี อ่าเดี๋ยวผมไปจัดการตัวนู้นก่อน เอาเข้ามาอีกพี่
เข้ามาเข้ามาเออ
ไป โอ้เออต้องสับแบบนั้น
โอ้
เอาแล้วมันกันใหญ่แล้ว
ตามไหมครับมีตามไหมครับ
หนวดเดียวอีกแล้วนะ ตัวนี้ตัวเล็กยกได้
ยกเลยยก
หนึ่งสองสาม
ทำใหม่ดิจะสับแรงๆนะ
เมื่อกี้ไอ้นี่ตีหน้าแข้งปวดเลยเก้
อืม
อยู่วะอยู่อีก
ดู
เอ้าแล้วทำไมกูลงหลุมไม่เข้ากับเขาวะ ยกมาพี่ยกมา โอ้มันต้องอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวไปเลยไอ้ยังมันกระโดดออกมาได้ไงวะ
อุ้ย
กล้องเห็นนะ เขาบอกว่าผมไม่ลงหรอกในนี้ลงไปยังไงก็ตาย
เฮ้ย เดี๋ยวสาย
ไอ้มันกระโดดออกมาเฉยเลย เอ้า เอ้าไปเอาไหนมาอีกอะ
ไม่ก็ผมหันไปมองไตแล้วผมก็ทิ้งลงไป
ล่ะ
เออ
เออเออดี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 
ผมผมหลดเดียวอีกแล้วอ่ะ
มึงไม่ต้องเสียกระโดดขึ้นมาแล้วนะ หนึ่ง สองสามเอออย่าวางนี่แหละนิ่มๆแสดงว่าตามผมมาดิวะ
ผมก็หันไปมองแล้วผมก็ทิ้งลงไป น่าจะ
เอ้าอะไรวะผมเอากูไอหมึกตัวนั้นลงหันมาอีกทีที่ได้ตัวแล้ว
ไม่เห็นใช่ไหม
พี่จับโคตรแรงเลยเมื่อกี้ เลยเก็บมันมาลูก เอ้ยใหญ่เว้ย
เฮ้ย
ใหญ่เว้ย
อ๋อดึงดึงดึง
โอ้โอ้โอ้ตัวเดียวแก้ว
เดี๋ยว ผม ผมอยากเห็นว่ามัน
มานี่มาช้อน
มันไม่มีตามเว้ย
เอ้ยรอพี่ตีร่างกากลับหลังแล้ว
มันยังไงครับพี่
กำลังจะช้อนเลยหมึกวิ่งจู๊ไปนู่นเลยปล่อยปล่อย โอ้โดนมึงอ่ะ ไอ้มึง
ส้มขายดีอยู่นะวันนี้
เมื่อกี้มึงจับผมอยู่เลย
อืม ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือ หมดใจไปแล้วนะ
ครึ่งวันอ่ะนะหมึกตัวแรกมาตอนเที่ยงอ่ะเป็นคนอื่นเขาเลิกเจอไปแล้ว
เออ
อืมขุนขุนเข่าหน้าเปื่อยเหมือนเดิมครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนแบตกัน แบตหมดแล้ว
ไอ้เปื่อยมันกำลังดีที่หาย
ดูผลงานวันนี้ฮะ ผลงานวันนี้
ไป
ยกยกขึ้นมาเนี่ย โอ้ยพี่นัท โอ้ย มันคืออะไร
โอ้ย เฮีย ดูนะครับดูตัวนี้นะครับ
ดูตัวนี้นะ
นี่อุ้มเป็นเด็กเลยครับ
เจ็ดเค ใหญ่จริง โอ้
โอ้
โห มันเช้าว่ามันไม่ค่อยได้ไม่ใช่หรอวะ
ไม่น่าค่อยได้ มาจากไหนวะ
เออ ดูดิ
เดี๋ยวมันมีปลาอยู่ด้วยนะเดี๋ยวปล่อยไปนะปลาไอ้เก๋าเอาไหมป่ะพี่เก๋าอ่ะ
เอาปะ
ปล่อยเลยครับ มันมันไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายนี่เก๋าตวงนี่เก๋าปล่อยครับ
ปล่อย
นี่กุศลาดอยู่ตัวหนึ่งนี่
สุดตลาดเราก็ปล่อยครับ
เราก็ปล่อยนะครับ หนักเรือ วิ่งมาได้ที่นี่แหละมึกอะ
โอ้โห ไปตกไหนมาเนี่ย เมื่อเช้าว่ามัน
รู้สึกว่าได้ได้ได้